สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง แอดไนน์ Channel เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าว ฝากท่านผู้ชม กดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด ป้าบุหลันได้มีการโพสต์ข้อความลงในกลุ่ม FC ทีมงานทนายประชาชน V2 โดยได้มีการหยิบยกที่ทางสื่ออมรินทร์ทีวี มีการนำเสนอข่าวที่บอกว่า นายชัยพลวิภา ลุงของน้องชมพู่กล่าวว่า บนจุดพบศพมีสัญญาณโทรศัพท์ โดยยืมโทรศัพท์ของนายบี โทรมาหาลูกชาย เพื่อบอกเขาให้เข้ามาอยู่บ้านตา บ้านยาย เพราะตอนนั้นคิดว่ามันอันตราย จากนั้นไม่นานก็โทรมาหาลูกอีกครั้ง เสียงที่คุยตนก็คุยเสียงค่อนข้างดัง ส่วนตัวจำไม่ได้ว่าพูดเรื่องน้องชมพู่บ้างหรือไม่ ทีมข่าวอมรินทร์ทีวีได้พูดคุยกับนายสมบัติอวนวัง ชาวบ้านกกอก ถึงกรณีที่เพจออยสีและผองเผือก มีการตั้งข้อสังเกต เกี่ยวกับนายสมบัติ ในเรื่องวันที่พบศพ ซึ่งนายสมบัติไม่ขอให้สัมภาษณ์ และไม่อนุญาตให้บันทึกภาพ แต่ขอให้เพียงข้อมูลบางส่วน จากประเด็นนี้นั้นป้าบุหลันจึงได้โพสต์ข้อความที่ว่า ทำไมเขาถึงต้องส่งชายคนหนึ่ง ผัวนางรำยวบยวบไปกล่อมครอบครัวฝ่ายผู้สูญเสีย ให้ยอมเชื่อ ยอมเบิกความทำนองว่าเด็กอาจจะเดินตามมาขึ้นเขาไปเอง เขาขอแค่โอกาสว่าทางครอบครัวที่รู้จักเลี้ยงดูเด็กมาตั้งแต่เล็กแต่น้อย จะมองว่าเป็นไปได้ เพราะคำพูดของคนในครอบครัว เรื่องพฤติกรรมปกติ และมีน้ำหนักมากกว่าคนนอก มากกว่าพยานผู้เชี่ยวชาญที่ให้การได้ตามทฤษฎี ชายคนดังกล่าวมีนักข่าวมาสัมภาษณ์หลายรอบ เรื่องจากเป็นหนึ่งในบรรดาที่ขึ้นไปพบศพกลุ่มแรกๆ เขาเป็นหนึ่งในน้อยคนที่มองว่า คนร้ายไม่น่าจะพาเด็กขึ้นไปแบบอุ้มไป แต่น่าจะพาไปแล้วปล่อย ให้เด็กตะเกียกตะกายไปพบจุดจบบนยอดเขา ดังนั้นทีมงานกดไข่ดันเล่นสงครามจิตวิทยา จึงส่งคนคนนี้ไปเกลี้ยกล่อมพยานอื่นๆและนั่นก็แปลว่าพยานทุกคนในคดีนี้จะต้องโดนตั้งคำถาม จากทางทีมทนายจำเลยว่าเชื่อ หรือไม่ว่าเด็กสามารถเดินตามหมาแล้วหลงทางเข้าป่าเดินขึ้นไปพบจุดจบได้ ชายผู้เป็นผัวนางรำนายนี้จึงมีหน้าที่ประสานให้พยานต่อไปในทำนองเดียวกันก็คือคิดว่าขึ้นได้ แม้ว่าตลอดเวลาพยานคนนั้นให้การไว้เสมอว่าขึ้นไม่ได้แน่ๆตามความคิดของตน ทั้งนี้สิ่งที่ควรหวนคิดก็คือจำเลยมีพฤติกรรมติดสินบนมาตั้งแต่ออกจากปากจะช่วยปลดหนี้ธ.ก.ส.ให้เพื่อนบางคนที่เป็นพยานในคดี หรือการไปจ้างแม่ดองบ้านมะนาว 15,000 บาทให้ออกมาพูดให้ร้ายลูกชายลูกสะใภ้ดังนั้นพฤติกรรมออกหน้าผ่านคุยกับพยานคนนี้น่าจะมีอะไรติดปลายนวมบ้างไม่มากก็น้อยเหมือนนางเจ๊ล้างจานไปรับจากการเที่ยวคุยกับพยานให้ช่วยยืนยันว่า เชื่อว่าจำเลยไม่ได้ทำหรือนายเมนหลานของพยานคนสำคัญได้รับเลือกให้ทำสวนยางของจำเลย เงินมาผ้าเปิด เงินง้างปากได้แต่เงินต้านทานความจริงไม่ได้ปลอภาพประกอบไม่เกี่ยวกับบทความแต่อย่างใด หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า ป่าส้มคือแพะ ถึงแม้คนจะเบื่อหน่ายข่าวแต่คดีนี้ดังระดับประเทศใครกล้าเป็นพยานเท็จ ก็เท่ากับว่าเอาขาแหย่ตารางไว้ข้างหนึ่งแล้ว แล้วพวกยูทูบเบอร์เลียไข่เลียเค็มไม่พอแต่ไปจุนจานก้าวก่ายเรื่องคดีฟาดฟันกับผู้สูญเสียพวกแกระวังตัวดีๆถ้าวันใดที่พวกแกเป็นฝ่ายต้องร้องขอความเป็นธรรมจากสังคมบ้างแกโดนขุดประวัติยับยับ แบบนี้เอาเรื่องยุ่งเหยิงกับพยานได้ไหมคะเพราะมันเยอะขึ้นทุกวัน ดีแล้วค่ะที่พวกเขาเคลื่อนไหวแบบนี้ทำให้โจทก์รู้ไต แต่งงว่าทำไมกล้าทำโจงคึมขนาดนี้ มันเก่งค่ะต้องปรบมือให้อย่างงาม ถ้าทนายให้ทำ คือกลางท้าทายแท้และพวกที่เป็นนกโตนายหน้าทั้งหลายก็เห็นแก่เงิน ป้าบุหลันได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นด้วยเช่นกัน โดยแสดงความคิดเห็นที่ว่า ได้ยินว่ามีเม็ดเงินอัดฉีดสูงถึง 500,000 ในการหาพยานที่จะคิดเห็นสนับสนุนว่าเด็กเดินตามหมาหลงขึ้นเขา ส่วนอีกโพสต์หนึ่งนะคะ ที่ป้าบุหลันได้มีการโพสต์ลงในกลุ่ม FC ทีมงานทนายประชาชน V2 โดยได้โพสต์ข้อความที่ว่า แป๋นขึ้นไลฟ์อ่านคอมเมนต์คนที่มีขอโอกาสให้หนูนาอย่างมีความสุขทำนองว่าระดับหนูนาต้องสมต้องสารมาขอโอกาสจากฉัน สาวโรงงานที่ต้องแปลงร่างเป็นมือตบหน้าเซเว่นกว่าจะได้ผัวมาถ้าเป็นหอยแครงต้องบอกว่ากาบอาจนแคมหอยจางสีเลือดกว่าจะมีไอ้นางโง่มาติดกับ เจอสวยรวยเก่งเด่นกว่าทุกอย่างแบบหนูนามาขอโอกาส แตนกระหยิมนึกว่าตัวเองขึ้นจุดสูงสุดลืมไปว่าหนูนาเขาไม่เคยขอไม่เคยสนเขาตอบในส่วนของเขาแล้วก็สะบัดบ๊อบ คนขอโอกาสให้หนูนาก็คือสายปั่นคือนางนกต่อของแตน เป็นไปได้หรือที่แตนจะไม่ฝันถึงวันนี้ วันที่หนูนาขอโอกาสหนูนาผู้ที่ทำให้ความกระสันในเพศหญิงของพวยตื่นขึ้นอีกครั้งหลังจากที่ซดถั่วดำมาหลายถ้วยเพราะเบื่อจักรยานยางแบนจืดขืด ดีแต่ปากแบบเมียที่พลาดท่าโดนจับแต่งถ้าแตนใช้ปากเก่งทำอย่างอื่นได้บ้างนอกเหนือไปจากการทำปากเก่งค่อนแคะตำหนิจิกกัดคนอื่นพวยคงมีสีหน้าที่สดชื่นกว่านี้ หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า ก็เป็นใหญ่ได้แค่ชนกลุ่มน้อยโลกส่วนตัวของตัวเองนั่นล่ะ ออกมาสู้โลกข้างนอกกับคนอื่นเขาไม่ได้หรอกขนาดสื่อหลักเอาข่าวมาลงนิดๆหน่อยๆยังโดนชาวเน็ตด่าเปิงไม่อยากจะเห็นหน้าอย่าเอาข่าวมาลงอีกวาซาน ไม่ต้องไปพูดเรื่องอื่นเลยค่ะป้าเอาแค่บ้านช่องมันยังไม่มีปัญญาที่จะทำความสะอาดลูกเทวดาทั้งสองของมันก็ไม่ดูแลดีแค่ไหนมันได้ไอ้พวยเป็นผัว ถ้าเจ้าตัวเขามาขอโอกาสเองก็อีกอย่างนะแต่นี่แค่คอมเมนต์ชูคอเกินนะเถิก ไม่เคยเห็นเถิกสีเจียมตัวเลยสักครั้งเท่าที่เห็นมีแต่ความพยองเป็นๆไปวันๆ คนอย่างหนูนาจะขอโทษต้องมีคาร์ดออกคลิปขอโทษไม่ไปคอมเมนต์แบบนั้นมันกระจอก เป็นมันพยองผองขนที่มี FC ทุกวันนี้ได้เพราะผัวหนองในของเป็นกันนะไม่ใช่เป็นอย่าปากดี